ครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
อืม
ก็มีหลายท่านสอบถามมาว่าเอยุบสภาแล้วมันจะเลื่อนไหมนะ
เออ
ก็ไม่เกี่ยวกันนะฮะกระทรวงการคลังยืนยันแล้ว
ยังได้ ได้มายังไงก็ยังได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะเริ่มใช้หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไปสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนเรียบร้อย
ครับ อืม ครับ
ภายใน ยี่สิบหก มีนาคม
อืม
ท่านก็จะเริ่มใช้บัตรใหม่ตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้นะครับเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงยุบสภาไม่เกี่ยวกันเพราะว่าคอรอมอเขาอนุมัติไว้แล้วก่อนหน้านี้
อืม ครับ นี่ต้องระวังพวก fake news ให้ดีนะเออ
ใช่ เดินหน้าแล้วมีเรื่องหนึ่งเหมือนกัน fake news เขาบอกว่าคนที่ได้รับบัตรใหม่เนี่ยจะโดนตัดสิทธิ์สวัสดิการด้านอื่นจากภาครัฐ
จริงไหม
ไม่จริงเป็นข่าวปลอมนะครับไม่เกี่ยวกันเลยสวัสดิการด้านอื่นจากภาครัฐที่ท่านได้อยู่ได้อยู่เหมือนเดิม
อ่า ครับ อืม ได้เหมือนเดิม
ไม่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเขาช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยตามหลักเกณฑ์ตามกติกาที่มีการตรวจสอบ
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับก็ฝากกันไว้นะครับก็ ส่วนท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็มีเวลาไปยื่นอุทธรณ์และแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้และเดี๋ยวเขาจะประกาศผลการอุทธรณ์ต่อไป
อืม ครับ อืม
แต่ว่าณตอนนี้ยืนยันเหมือนเดิมทุกอย่างเริ่มใช้หนึ่งเมษายนนี้นะครับก็ใช้บัตรประชาชนของท่านนั่นแหละเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ
เหมือนเดิมอืม ครับ อืม